ครับวันนี้ที่เรียนเชิญ พวกท่านมาเนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยทางกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์ครับเราได้มีปฏิบัติการ พิเศษนะครับในการจับกุม คดีสำคัญซึ่งผมคิดว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจ อยากให้ทางพี่น้องสื่อมวลชนเนี่ยได้นำเสนอให้กับทางสังคมนะครับพี่น้องประชาชน ได้รับทราบครับเพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่อง รูปแบบหนึ่งของความผิดเกี่ยวกับเรื่องการค้ามนุษย์นะครับเป็นการแสวงหาประโยชน์ทางเพศจากเด็กและเยาวชนซึ่งเป็นปัญหาที่มีแนวโน้มที่จะมี จำนวนมากขึ้นสูงขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าเป็นนโยบายของทางรัฐบาลและก็ท่านพลตำรวจเอก กิตติรัตน์ พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับท่านได้สั่งการให้ท่านพลตำรวจเอกธัชชัยปิตตินีละบุตร ท่านเจรแห่งชาติซึ่งอีกในฐานะหนึ่งคือท่านเป็นผู้อำนวยการต่อต้านการค้ามนุษย์ศูนย์ต่อต้านการค้ามนุษย์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับให้ดำเนินการปราบปรามผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับเรื่องคดีค้ามนุษย์อย่างจริงจังให้เกิดเป็นรูปธรรมโดยเน้นนะครับผู้กระทำความผิด ที่กระทำต่อเด็กและเยาวชนครับ ทางกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์ได้รับคำสั่งจากท่านเจรแห่งชาตินะครับให้ดำเนินการสืบสวนหาข่าวนะครับจับกุมผู้กระทำความผิด ที่กระทำต่อเด็กนะครับให้ มากขึ้นนะครับแล้วก็จริงจังนะครับ ทางเราเนี่ยก็ได้มีฝ่าย วิเคราะห์ข้อมูลทางสื่อโซเชียลนะครับก็ได้ตรวจพบว่า เมื่อสักสองสามเดือนที่แล้วนะครับมันก็มี แพลตฟอร์มแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ย แพลตฟอร์มนี้ก็จะเด็กๆหรือประชาชนทั่วไปก็จะใช้กันอยู่อยู่แล้วแต่ในทางส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะเป็นช่องทางในการติดต่อในการเล่นเกมออนไลน์ซึ่งจะมีเด็กส่วนใหญ่จะใช้แพลตฟอร์มนี้เรียกว่า Discord นะครับก็ปรากฏว่า มีกลุ่มคนร้ายนะครับซึ่งใช้ช่องทางนี้สื่อโซเชียลมีเดียพวกนี้เนี่ย ไปใช้การกระทำในการกระทำความผิดนะครับแล้วก็ปรากฏว่าเป็นการไปหลอกลวงทั้งเงินทองทั้งอะไรหลายอย่างนะครับแล้วก็ สุดท้ายแล้วก็เอาไปโยงเกี่ยวกับเรื่องทางเพศ สร้างสื่อโซเชียลทางโซเชียลเป็นเรื่องลามกภาพลามกอนาจารนะครับโดยบางครั้งเนี่ยก็ มีทั้งผู้ใหญ่และเด็กที่เข้ามาเป็นคนแสดงแล้วก็ผู้ใช้บริการก็มีทั้งเด็กและผู้ใหญ่เช่นกัน นะครับจึงเป็นที่มาของ ปฏิบัติการนะครับวันนี้นะครับรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวผมจะขออนุญาตให้ทาง กองกับหนึ่งนะครับซึ่งเป็นคนสืบสวนคดีนี้มาตั้งแต่ต้น เล่าให้ทางพี่น้องสื่อมวลชนฟังครับขอเชิญครับ
สืบเนื่องจาก ช่วงเมื่อประมาณเดือนเมษายนปีหกแปดที่ผ่านมานะครับทางกองกำกับการหนึ่งกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์นะครับ ได้รับคำสั่งจากผู้บังคับบัญชานะครับให้ทำการตรวจสอบกรณีแพลตฟอร์ม Discord นะครับที่มีอาจจะมีการเผยแพร่สื่อลามกอนาจารนะครับแล้วก็อาจจะมีการนำเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีมาแสวงหาประโยชน์ทางเพศนะครับซึ่งจากการสืบสวนของเราเนี่ยก็พบว่า กลุ่มผู้กระทำผิดเนี่ยได้ใช้แพลตฟอร์ม Discord นะครับมีการสร้างเซิร์ฟเวอร์ขึ้นมานะครับชื่อ Monarch นะครับหรือชื่อหนึ่งเรียกว่า Monarch วี สอง นะครับแล้วก็ซึ่งจากการตรวจสอบของเราเนี่ยเราก็พบ สมาชิกในกลุ่มของเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับรวมรวมประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น รายนะครับโดยพบว่ามีการนำเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีเนี่ยมาไลฟ์สดนะครับแล้วก็แสดงในลักษณะที่มีการแสดงลามกอนาจารนะครับแล้วก็เรียกเก็บค่าเข้าชมนะครับ ซึ่งก่อนอื่นเดี๋ยวผมขออนุญาตอธิบายนะครับให้ให้ทุกท่านทราบก่อนนะครับเชื่อว่า จะเป็นประโยชน์กับผู้ปกครองนะครับก็คือแพลตฟอร์ม Discord เนี่ยก็เป็น เอ่อเหมือนสื่อโซเชียลมีเดียนะครับที่เป็นใช้ในการสื่อสารออนไลน์นะครับมีทั้งการสื่อสารทั้งข้อความนะครับเสียงแล้วก็ วิดีโอนะครับซึ่งคล้ายๆเทียบเคียงกับ ไลน์ นะครับ Zoom แล้วก็ Facebook Group นะครับมารวมกลุ่มกันในลักษณะ community นะครับเป็นชุมชนนะครับสามารถใช้งานได้ทั้งทาง แอปพลิเคชันผ่านโทรศัพท์มือถือผ่านแท็บเล็ตแล้วก็ผ่านเว็บเบราว์เซอร์นะครับซึ่งจริงๆเนี่ยจุดประสงค์เนี่ยเริ่มแรกเนี่ยเขาก็จะ เป็นที่นิยมในหมู่กลุ่มพวกที่เล่นเล่นเกมออนไลน์ครับเด็กที่เล่นเกมออนไลน์ก็ใช้ Discord เนี่ยแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยก็ยังแพร่แพร่หลายพัฒนานิยมเป็นที่นิยมในกลุ่มนักเรียนนักศึกษาซึ่งก็ใช้ในวัตถุประสงค์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเรียนในมหาลัยการเรียนในโรงเรียนซึ่งใช้ใช้ครอบคลุมหมดนะครับ ซึ่ง จากการสืบสวนนะครับเราก็ พบว่า Discord Monarch วี สอง เนี่ยดังกล่าวมีการนำเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะครับไปไปไปแสวงหาประโยชน์ทางเพศนะครับซึ่งเราพบ ตรวจสอบพบมีการนำเด็กมามาแสวงหาประโยชน์จำนวนหกรายนะครับแล้วก็เราก็ช่วยเหลือไปแล้วนะครับแล้วก็มีเด็กมีผู้หญิงที่อายุเกิน สิบแปด ปีเนี่ยมามาแสดงสดเนี่ยจำนวนสี่รายนะครับพบเงินหมุนเวียนรวม สามล้านบาทนะครับเปิดมาแล้วตั้งแต่ช่วงประมาณเดือนมีนาคม สองห้าหกแปด ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งจากการสืบสวนดังกล่าวนั้นนำไปสู่การเปิดปฏิบัติการปิดสวิตช์ดิสโมนานะครับ
ก็อย่างที่นำเรียนครับตอนนี้เราสืบทราบว่าคนที่เป็นนายทุนใหญ่เนี่ยหนีไปอยู่ตอนนี้อยู่ที่สหรัฐอเมริกา ครับ
เป็นคนไทยหรือคนต่างชาติ
เท่าที่ทราบจะเป็นเอ่อสองสัญชาติ
สองสัญชาติ
สองสัญชาติครับเขาก็อยู่ตรงนู้นได้ ตอนนี้นะครับเท่าที่ทราบนะครับคนที่ใช้บริการตอนนี้เป็นเด็กเนี่ยประมาณห้าร้อยกว่าคน ที่เข้ามาใช้บริการนะครับที่มาดูผมถึงบอกว่าตอนดึกๆเนี่ยทางพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยนึกว่าลูกเราดูหนังสือดึกจะสอบอะไรเนี่ยกลับ นอกจากเป็นผู้ใหญ่ที่เข้าไปดูแล้วเนี่ยก็เป็นเด็กจะเข้าไปดูแล้วก็เข้าไป โดนหลอกใช้คำว่าโดนหลอกก็ไม่ก็ไม่เชิงนะเพราะว่าเต็มใจก็จ่ายเงินเข้าไปเพื่อจะไปดูเพราะดึกๆอย่างที่บอกอะ คนที่ไลฟ์สดเนี่ยเขาจะ เหมือน วิดีโอหนังโป๊อะครับแก้ทุกอย่างโป๊เปลือยหมดแล้วก็เหมือนเข้าไปดู
อายุ อายุระหว่างเท่าไหร่ครับเด็กที่เข้าไปดู
เด็กเอ่อก็ต่ำกว่าสิบแปดนะครับถือว่าเป็นเด็กหมดครับครับ
ชายหรือหญิงหรือหลากหลาย
หลากหลายหลากหลายครับและอีกอันหนึ่งที่ฝากไว้คือว่าตอนนี้เนี่ยเหยื่อเนี่ยนอกจากจะเป็นเด็กผู้หญิงแล้วเนี่ยก็มีเป็นเด็กผู้ชายก็มีนะครับ มีเด็กผู้ชายโชว์ไลฟ์สดช่วยตัวเองก็มี เพราะฉะนั้นผมฝากอีกนิดนึงแล้วกันผู้ซื้อทั้งหลายเนี่ยที่เป็นผู้ใหญ่เนี่ยที่มีรสนิยมชอบเด็กเนี่ย ผมฝากไว้เลยนะครับว่าคุณ เเป็นส่วนหนึ่งที่ทำร้ายเยาวชน ซึ่งเป็นอนาคตของประเทศชาตินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่า อย่าไป ยุ่งดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ดีกว่านะครับเพราะว่าผมว่าคือเป็นการสนับสนุนนะครับนะครับเด็กคืออนาคตของชาตินะครับเยาวชน
กลุ่มกลุ่ม